ถ้าอยากฟังเรื่องดราม่าของแอนบอยช่วงนี้มันบ่มีเด้อพี่น้อง ส่วนหลายก็สิมีแต่งานคู่ของเพิ่นนั่นล่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไปแสดงอยู่นำกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ที่บ้านนาแซงตำบลนาแซงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็น มื้อที่หมอลำแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหลายที่สุดค่ำคืนที่ผ่านมาก็ เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันนะพี่น้องมีวงใหญ่ๆถึง เจ็ดวงที่แสดงอยู่อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ของใจเกินร้อยก็มีแฟนๆ เอฟ ซี เขามาให้กำลังใจกัน แน่นเวทีกันคือเก่าสำหรับแอนบอยแต่ฝนมาตกช่วงเตยล่าพี่น้อง ฝนตกเตยล่าเก็บของนำกระแทบบ่ทัน เมื่อนี้ใจเกินร้อยก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ บ้านอาล่างตำบลหนองใหญ่อำเภออำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษเป็นการแสดง ในรูปแบบเต็มวงโดยมี แอนอรดีเป็นแขกรับเชิญเป็นนางเอกคือเก่า ช่วงนี้ก็เห็นเพิ่นไป งานคู่กันตลอดสำหรับแอนบอย เป็นไปปลายฤดูกาลนับนับถอยหลังการปิดฤดูกาล ก็บ่แน่เด้พี่น้องฤดูกาลอาอาจสิเห็นแอนมาขึ้นเวทีใจเกินร้อยมาเป็น นางเอกใจเกินร้อยและเป็นแม่บ้านใจเกินร้อยเต็มตัวก็ได้ถ้าเบิ่งฤดูกาลหน้าเนาะพี่น้อง